สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ BIGGA อันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Demon Slayer นะครับอ่านี่ครับ BIGGA Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ ทั้งหมด สิบสองห่อนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าจะแถมเป็นอะไรนะครับโอ้เห็นซองเหลืองๆแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวขอเรียงเพื่อความสวยงามสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่าแป๊บเดียวครับ แล้วเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า รุ่นนี้จะแถมอะไรนะครับของบิ๊กก้าดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ Demon Slayer นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า BIGGA รุ่นนี้แถมเป็นอะไรนะครับ นี่ครับ BIGGA Demon Slayer ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับผมอ่านี่ครับ แถมเป็นแทททูสติ๊กเกอร์ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมอ่าซองเหลืองๆแบบนี้นะครับ ติดมาหลังซองขนมนะครับผมอ่านี่ครับแทททูสติ๊กเกอร์นะครับดาบพิฆาตอสูรอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ด้านหลังซองนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็ได้มา สิบสอง ซองด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะซองใส่สติ๊กเกอร์แทททูนี้ออกจากซองขนมกันก่อนนะครับ และเราจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆว่าเราจะได้เป็นสติ๊กเกอร์แทททูแบบไหนกันบ้างนะครับผมอ่าเรามาแกะซองสติ๊กเกอร์ออกจากซองขนมกันก่อนนะครับ สักครู่เดียวครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เป็นแทททูสติ๊กเกอร์แบบไหนกันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับ มีให้สะสมทั้งหมด ยี่สิบ เซตนะครับ ในหนึ่งเซตนะครับ ก็จะมี สี่ แผ่นด้วยกันนะครับผม อ่า สี่รูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ซองแรกครับ เราจะได้เป็นเซตไหนนะครับอุ๊เห็นแล้วครับผม อันนี้เราจะได้เป็นเซตทันจิโร่กับเนซึโกะจังนะครับผม อ่า พี่ชายน้องสาวนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสี่แบบนะครับผม อ่า นี่ครับ แทททูสติ๊กเกอร์นะครับผม อ่า เป็นแบบนี้นะครับผม อ่า นี่ครับ ทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับผม อ่า แล้วก็ซองที่สองครับ ได้เป็นแบบไหนนะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นฉากในการ์ตูนนะครับผม อ่า นี่นะครับ เป็นฉากต่างๆในการ์ตูนนะครับ ทันจิโร่ เนซึโกะ เซนอิสึ แล้วก็เรนโงคุนะครับผม อ่า ผ่านไปครับเรามาดูซองที่สามกันเลยครับผมซองนี้เราจะได้เป็น โอ้อันนี้ก็เป็นฉากต่างๆในการ์ตูนอีกเช่นกันนะครับผมอ่าอันนี้จะโผล่ใน เดอะมูฟวี่ นะครับภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับอ่าอันนี้จะเป็นตอนน้องทันจิโร่เจอกับครอบครัวนะครับในอดีตนะครับผม อ่านี่ครับส่วนอันนี้เป็นโอ้อันนี้ซ้ำนะครับทุกคนซ้ำกับใบนี้นะครับ อ่านี่ครับซ้ำผ่านไปครับเรามาดูซองต่อไปกันเลยครับผม ซองนี้เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย ซองนี้เราจะได้เป็นเซตไหนครับ แกะออกมาแล้วครับผมอ่า นี่ครับ เราก็ได้เป็นเซตนี้นะครับผมอ่านี่ครับเท่ดีนะครับสวยดีนะครับน่าสะสมนะครับใครที่ชื่นชอบ ดาบพิฆาตอสูรนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมอ่าต่อไปครับ ซองนี้เป็นเซตไหนครับอ่า ซ้ำอีกแล้วนะครับผมอ่านี่ครับ ซ้ำนะครับอันนี้ เราได้ไปแล้วนะครับอ่าซ้ำสองใบแล้วนะครับผม อ่านี่ครับ ผ่านไปครับเรามาดูซองต่อไปกันเลยซองนี้เป็นอ่าซองนี้ก็ซ้ำนะครับผมอ่านี่ครับซ้ำกับใบนี้นะครับอ่าผ่านไปครับต่อไปครับ ใบนี้เป็นอะไรเอ่ยเซตนี้ โอ้เซตนี้ก็ซ้ำนะครับผม <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสวยดีนะครับถึงซ้ำก็สวยดีนะครับ อ่าต่อไปครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอุ๊อันนี้ไม่ซ้ำนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นฉากในการ์ตูนอีกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่านี่ครับ นี่ครับฉากในการ์ตูนนะครับเท่ๆแบบนี้นะครับผมอ่าต่อไปครับ อ่านี่ก็เป็นโอ้ มีอาคาสะด้วยกันนะครับอันนี้อาคาสะนะครับ อิโนสึเกะนะครับทันจิโร่แล้วก็ เนซึโกะจังนะครับอ่าก็เป็นฉากในการ์ตูนอีกเช่นเดียวกันนะครับส่วนอันนี้เป็นโอ้ อันนี้สวยนะครับผมอ่านี่ครับ รวมภาพต่างๆนะครับอ่า และซองสุดท้ายนะครับเราจะได้เป็นเซตไหนกันครับ เราได้เป็นเซตนี้นะครับผมโอ้ ซ้ำนะครับผมอ่าผ่านไปเลยครับผม <laughs> นี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับผมอ่าใครที่ชื่นชอบดาบพิฆาตอสูรนะครับก็สามารถไปหาสะสมกันได้นะครับผมบิ๊กก้า ภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมแทททูสติ๊กเกอร์มี ยี่สิบ เซตให้สะสมกันนะครับอ่านี่นะครับผม มี ยี่สิบ เซตให้สะสมเดี๋ยวเรามาดูขนมกันนะครับว่าขนมเป็นแบบไหนนะครับผมแกะซองขนมกันก่อนนะครับ อ่าแกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เจอเป็นลูกบอลกลมๆนะครับทุกคนนี่ครับเป็นลูกบอลรส ช็อกโกแลตนะครับผมอ่างำงำงำอืม เข้มข้นรสช็อกโกแลตนะครับอร่อยดีนะครับผมอ่านี่ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมไปหาสะสมกันนะครับ BIGGA Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับแทททูสติ๊กเกอร์ดาบพิฆาตอสูรมีให้สะสมทั้งหมด ยี่สิบ เซตนะครับอ่าเซตก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ